สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรัชนีจะมาแบ่งปันวิธีประดิษฐ์ต้นไม้ประดับนะคะ ต้นลิ้นมังกรจากถุงพลาสติกค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆสไตล์ครูรัชนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์ต้นลิ้นมังกรจากถุงพลาสติกอีกวิธีหนึ่งนะคะ จากครูรัชนีนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆสไตล์ครูรัชค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเตรียมถุงพลาสติกก่อนนะคะ วันนี้ครูใช้ถุงหูหิ้วอยู่สามสีนะคะ ก็คือสีเขียวนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำค่ะ เราเตรียมพลาสติกให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเราตัดส่วนก้นถุงออกก่อนนะคะ อันนี้คือพลาสติกสีเขียวนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็คลี่ออกค่ะ เราพับทบนะคะ พับทบเข้ามา นี่พลาสติกสีดำนะคะ เราก็ตัดส่วนก้นออกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราทบเข้านะคะ แบ่งให้เป็นสองชิ้นนะคะ เราแยกไว้ชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้สีขาวค่ะ เราความยาวเท่ากันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้คือสีเขียว เราจะพับทบนะคะ ต่อไปสีดำนะคะ สีดำเราจะ แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ชิ้นใหญ่นะคะ เราจะแบ่งสามส่วนนะคะ เราจะสอดไปด้านในค่ะ ลิ้นมังกรเขาจะใบหนานะคะ แล้วก็แข็งด้วย เพราะฉะนั้นเราจะใช้เยอะหน่อยนะคะ ทีนี้พลาสติกสีขาวนะคะ เราพับทบเข้ามานะคะ พับทบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะคะ นี้เราจะพับทบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะตัดค่ะ มันไม่ได้ขาดนะคะ ให้เหลือไว้นะคะ จะตัดให้เป็นเส้นค่ะ เพื่อที่จะทำลายนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดลายขึ้นบนใบนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราคลี่ออกนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะคะ นี้เราจะวางสีขาวนะคะ แล้วก็วางชิ้นที่เราซ้อนเอาไว้นะคะ สีดำ สีเขียวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนรีดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะใช้กระดาษนะคะ กระดาษของเราวางทับนะคะ ทีนี้เราจะรีดอัดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้อุณหภูมิต่ำพลาสติกเขาจะไม่ติดกันนะคะ ทีนี้เราก็ เมื่อเตารีดเราร้อนแล้วเราก็กดรีดลงไปนะคะ กลับข้างรีดอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้เข้าเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็ ลอกกระดาษออกนะคะ นะคะ เราก็จะได้เป็นลายนะคะที่เกิดขึ้น บนใบนะคะ ของลิ้นมังกรตัวนี้จะไม่ใช่แถบสีทองนะคะ เป็นลายเขียวนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะทำเป็นแผ่นอย่างนี้ไว้ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องใช้ใบเยอะเราก็ทำได้หลายชิ้นนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำไปตัดค่ะ ตัดกลีบนะคะ ขั้นตอนการตัดกลีบนะคะ วันนี้ในหนึ่งกระถางครูจะใช้ ต้นลิ้นมังกรอยู่สามต้นนะคะ มีต้นใหญ่ต้นกลางต้นเล็กนะคะ สำหรับต้นใหญ่นะคะ ครูจะใช้ กลีบใหญ่อยู่สามกลีบนะคะ ความกว้างของกลีบนะคะ ก็ประมาณนะคะเจ็ดเซนนะคะ แล้วก็ยาวประมาณยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองเซนนะคะ ประมาณนี้นะคะยี่สิบสองเซน ครูจะตัดอยู่จำนวนสามชิ้นนะคะ แล้วก็นำไปตัดค่ะ ก็จะได้อยู่สามชิ้นนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ ทีนี้กลีบเล็กนะคะ ก็จะความกว้างอยู่ที่หก หกเซนนะคะ แล้วก็ยาวประมาณสิบเจ็ดเซนนะคะ ตัดให้ได้สามชิ้นนะคะ อันนี้คือหนึ่งต้นใหญ่นะคะ นี้ต้นขนาดกลางนะคะ ขนาดกลางครูจะก็คือความกว้างหกเซนติเมตร แล้วก็ยาวนะคะ เท่ากับเมื่อกี้นี้คือสิบเจ็ดเซนนะคะ ต้นขนาดกลาง กลีบใหญ่ครูก็จะตัดอยู่สามชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ กลีบเล็กนะคะ ความกว้างอยู่ที่ห้าเซน แล้วก็ความยาวอยู่ที่สิบสองเซน อันนี้อยู่สามกลีบนะคะ อันนี้คือต้นขนาดกลางค่ะ ต้นขนาดเล็กค่ะ ความกว้างอยู่ที่ห้าเซน แล้วก็ความยาวอยู่ที่สิบสองเซนนะคะ อันนี้ก็สามกลีบนะคะ กลีบเล็กนะคะ กว้างสี่เซน แล้วก็ยาวประมาณเจ็ดเซนนะคะ อันนี้คือจำนวนสามต้นนะคะ เราตัดสี่เหลี่ยมเรียบร้อยครบทั้งสามต้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตัดนะคะ ตัดเป็นรูปใบค่ะ เริ่มจากชิ้นเล็กก่อนก็ได้นะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะแล้วก็พับทบเข้านะคะ แล้วเราก็ตัดเป็นกลีบนะคะ เขาจะปลายแหลมหน่อยนะคะ ตัดเป็นรูปใบจนครบทุกกลีบนะคะตัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทุกกลีบนะคะ เมื่อเราตัดกลีบจนครบทุกกลีบแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้ขีดนะคะ เก็บขอบ เก็บขอบใบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางชิ้นเขาจะยัง ยังไม่สนิทกันมากนะคะ มันจะยังมีเปิดอยู่นะคะ ให้เราใช้ความร้อนนะคะ จากไม้ขีดของเรานะคะ เก็บ เก็บขอบให้เรียบร้อยค่ะทำจนรอบเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกกลีบนะคะ เมื่อเราเก็บริมใบนะคะ ขอบใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูขั้นตอนการประกอบต้นกันนะคะ วิธีประกอบต้นนะคะ เราก็ใช้ลวดนะคะ เราจะใช้คีมนะคะ หักปลายลวดให้งอค่ะเราจะใช้กระดาษทิชชู่หรือกระดาษธรรมดาก็ได้นะคะ เสริม เสริมลำต้นให้เขาใหญ่ขึ้นนะคะ เราพันเสริมค่ะ เราใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ เราม้วนให้เขาเป็นกระเป๋อนะคะ อ้วนๆหน่อย เราจะพันเสริมไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาด ตามที่ต้องการนะคะ จำนวนสามต้นนะคะ พอเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ พลาสติกสีเขียวที่เราตัดออกนะคะ เอาไว้พันค่ะ ทีนี้เราจะพันลำต้นนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้กาวร้อนค่ะ พันให้ได้หลายๆรอบค่ะ เราจะพันจนครบสามต้นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะประกอบสามต้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการประกอบกันเลยค่ะ ขนาดกลางนะคะ เขาจะมีใบเล็ก ใบใหญ่นะคะ ทุกขนาดประกอบเหมือนกันนะคะ พอได้ครบ จำนวนกลีบแล้วนะคะ เราก็จะพันแล้วค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งต้นค่ะ เมื่อเราประกอบต้นได้ครบทั้งสามขนาดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการจัดลงกระถางกันค่ะ ครูจะบรรจุโฟมนะคะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ทีนี้ตัดแผ่นพลาสติกของเราให้เป็นวงกลมค่ะ ใส่กาวลงไปนะคะ พอประมาณค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราใช้ เราจะทำแค่สามจุดนะคะ ใช้หัวปืนกาวเจาะลงไปค่ะ อันนี้คือวิธีง่ายสุดนะคะ จับ ครูจะใช้ต้นใหญ่นะคะ ปักก่อน เสียบลงไปเลยค่ะ กลีบเราสามารถดัดได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แจกันสวยๆนะคะ ต้นไม้ประดิษฐ์ต้นลิ้นมังกรอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ครูรัชนีมาแบ่งปันวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ